ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขคนครับ มาคลิปนี้ก็มาเจอกันเด่นบนอีกสูตรหนึ่งครับ เป็นสูตรที่สอง สูตรนี้เป็นบวกร้อยพวงมาลัยครับ เป็นสูตรบวกร้อยพวงมาลัย ก็เป็นสูตรที่เดินดีอีกสูตรหนึ่งครับ เป็นสูตรระยะยาวเหมือนกัน สูตรก็คือใส่ สามตัว หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย บนครับ ใส่3ตัวท้าย รางวัลที่หนึ่ง คือ309แล้วก็2ตัวล่าง เอามาเป็นสูตรครับ จะเอามาบวกกันบวกร้อยพวงมาลัยลงมาครับ ยกตัวอย่างมา1 2 3 4 5 5งวด เริ่มงวดแรกครับ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก309 3ตัวบน2ตัวล่างก็คือ87เอาบวกร้อยพวงมาลัยครับ คือเอา7บวก8ครับ ได้15เอา5 8บวก9ได้17เอา7 9บวก0ได้9 0บวก3ได้3บวกลงมาเรื่อยๆครับ เอา5บวก7ได้12 7บวก9ได้16 6 9บวก3ได้12เอา2 2บวก6ได้8 6บวก2ได้8 8บวก8ได้16 6ตัวนี้บวก9คงที่ครับ บวก9คงที่6บวก9ได้15ครับ6บวก9ได้15เอา5 5เดินแต้มเป็น6เป็น7นี่ครับ งวดแรกได้5 6 7 5 6 7งวดถัดมาออกยังครับ นี่ครับออก3 5 2ครับ เข้าที่5ครับ เข้าที่5 งวดต่อไปครับ 0บวก2ได้2 2บวก2ได้4 2บวก5เป็น7 5บวก3ได้8 2บวก4ได้6 4บวก7ได้1 7บวก8ได้5 6บวก1ได้7 1บวก5ได้6 6บวก7ได้13เอา3 3บวก9คงที่ ได้2 3 4งวดถัดมาออกยังครับ2ตัวบน มาที่92ครับ392ถ้าเอาหลักร้อยมานำมันก็มาทั้ง2ตัวครับคือ2กับ3แต่ว่าเอาแค่หลัก10กับหลักหน่วยมันเข้าที่2ครับ นี่ครับเข้าที่2งวดต่อไปครับ6บวก0ได้6ครับ0บวก2ได้2 2บวก9ได้11คือ1 9บวก3ได้12 6บวก2ได้8 2บวก1ได้3 1บวก2ได้3 8บวก3ได้11คือ1 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7บวก9คงที่ครับ7บวก9ได้16 6 7 8ครับ งวดถัดมาออกยังครับ2ตัวบน มาที่46ครับ เด่น6 7 8เข้าที่6นี่ครับเข้าที่6งวดต่อไปครับ 1บวก9ได้0 9บวก6ได้15 6บวก4เป็น0 4บวก2เป็น6 0บวก5ได้5 5บวก0ได้5 0บวก6ได้6 5บวก5ได้0 5บวก6ได้1 1บวก0ได้1บวก9คงที่ครับ 1บวก9ได้0 1 2ครับ นี่ครับงวดที่แล้วออกยังครับ ไปออก324ครับ เข้าที่2ครับพี่น้อง นี่ครับ324เข้าที่2งวดวันที่1เดือน8 2568ครับ6บวก2ได้8 2บวก4ได้6 4บวก2ได้6 2บวก3ได้5 8บวก6ได้4 6บวก6ได้2 6บวก5ได้1 4บวก2ได้6 2บวก1ได้3 3บวก6ได้9บวก9คงที่ครับ8 9 0 9บวก9ได้18 890ครับ งวดวันที่1เดือน8 68อ๋อ ได้890ครับพี่น้องบัดนี้ มักบ่บัดนี้ มักตัวใดครับ ได้มัก8มัก9มัก0จัดไปครับ วันนี้ลองเอามาจับส้นกับคลิปที่แล้วครับสูตรเด่นบนสูตรที่แล้ว อันงวดนี้ ผมเฮ็ดมันออกงวด52งวด52ก็คืองวดนี้ งวด52แต่ว่าเฮ็ด นี่ สูตรที่1ได้4 5 6ครับ สูตรที่2ได้5 6 7 ชนกันที่5กับ6ครับ ชนกันที่5กับ6ก็มาที่52 มาที่52งวดต่อไปครับ สูตรที่1ได้890สูตรที่2ได้234ครับบ่ส้นครับ บ่ส้นก็จับคู่ มันก็สิได้ที่92ครับ เข้าที่92งวดต่อไปครับ ถึงงวดนี้ แต่สูตรที่1นี่ผิด สูตรที่2นี่เข้า มางวดถัดไปเลยครับคืองวดที่แล้ว คือนี่คืองวดที่แล้ว สูตรที่1ได้2 3 4สูตรที่2ได้0 1 2นะครับ0 1 2 2 3 4ส้นกันที่2ครับ ชนกันที่2ตัวเดียว ก็มาที่2 4ครับ เข้าที่2 4นี่ครับ งวดนี้ สูตรที่1ได้7 8 9สูตรที่2ได้8 9 0ชนกันที่7 8 9ชนกันที่8กับ9สีมาบ่ครับ ถ้ามักถ้าชอบก็ตามครับ ไม่ชอบก็ผ่าน ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณ สูตรทุกสูตรมีผิดมีถูกครับ จะตามสถิติก็เดินยาวครับ พี่น้องก็ไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่ง สำหรับ เด่นบนสูตรที่2ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ คลิปต่อไปก็เจอกัน ในสูตรจับคู่ครับแล้วก็เอาเด่นไปตัด พี่น้อง มัก8กับ9ก็ หาลอตเตอรี่ไว้ครับ8มีติด8ติด9คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ